สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ FC หลายคนก็สงสัยนะครับพี่น้อง ในส่วนของดราม่าเรื่องอุบัติเหตุครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็บอกแบบซี้นะครับ พี่น้อง เราบ่ได้โพสต์นะครับ แต่ว่าน่าจะมี FC หรือว่าทีมงานเขาไปถามครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กก็ตอบว่ามีคลิปกล้องวงจรทั้งในรถและบนถนนนะครับ แล้วลาวก็บอกอีกว่าขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ บอสบิ๊กลาวก็บอกแบบซี้นะครับ เอาจริงๆ คือบอสบิ๊กเนี่ยบ่ได้เป็นคนขับครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านอาจสิบ่เข้าใจนะครับ คือบอสบิ๊กเนี่ยลาวบ่ได้เป็นคนขับนะครับ ลาวเนี่ยอยู่ในรถ แล้วลาวก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับพี่น้อง มื้อนั้นนะครับ ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ กลับจากคอนเสิร์ตครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าจั่งที่ลงข่าวไปก่อนหน้านี้ครับ มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ขับแข่งกันมา ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ บอสบิ๊กก็บอกแล้วว่ามีทั้งคลิปนะครับ ในรถนะครับ แล้วก็บนถนนด้วยนะครับ ว่าใครเป็นคนผิดยังไง รถที่มาที่ไปเป็นแบบไหน อันนี้มีคลิปเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย อาจจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าทางฝั่งของบอสบิ๊กเนี่ย เพิ่นก็ย้ำแล้วว่ามีหลักฐานเบิดสู่อย่างนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลายคนหลายท่าน FC นะครับ ได้ฟังแล้วก็ใจชื้นนะครับ บอกว่าห่วงใยเด้อนะครับ บางคนก็บอกว่า ข้อยก็นึกว่ามันจบไปแล้ว ก็ยังมีเรื่องมีราวอีกอยู่ตินะครับ บางคนก็บอกว่าคันนี้น่ะมันก็โดนแล้วเด้ เรื่องนี้นะครับ นึกว่าจบแล้วนะครับ อีกคนหนึ่งก็ตั้งคำถามว่าตำรวจเขาดำเนินการแบบไหน งงมากนะครับ บางคนก็บอกแบบซี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าได้ยินแบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าสู้ๆเด้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าถ้าบอสผิดจริง บอสคงรับผิดชอบไม่ต้องห่วงนะครับ แต่อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เขามาชนเอง แล้วเราจะไปรับผิดชอบยังไงนะครับ ท่านนี้ก็บอกแบบซี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าแต่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขอให้เดินทางไปไสมาไสก็ปลอดภัยเด้อนะครับ บางคนก็บอกแบบซี้พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ บอสบิ๊กก็บอกแล้วนะครับ เรามีหลักฐานชัดเจนนะครับ บ่ต้องห่วงครับพี่น้องนะครับ เอาเรื่องข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ